ไปแล้วครับ AshinaCH นะครับ เรามาอยู่ในเกมสุดที่รักของเราครับ มากับแขกรับเชิญสองคนเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบ signature ของช่องเลย มีนี่ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้หมดนะครับทุกคน
น้องคำแล้วก็น้องเกมนะครับ นี่
กินเลย
เห็นปะเห็นปะเด็กเลยนะ
ว่า
เฮียจ้วงเลย
ไม่มีที่แม่ครับไปเรื่องอะไรวะ แม่อะ
Hellfire
เฮ้ยยังไม่พร้อมเว้ยเฮ้ยยังไม่พร้อมเว้ยเฮียจ้วงเงินยังไม่พร้อมเว้ย ยังไม่พร้อมเว้ยยังไม่พร้อมทุกคนครับผมยังไม่พร้อมครับ เฮ้ยหนีก่อน
แล้วก็เอาเร็วแล้วเอาเร็ว
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเรียกผมนะครับแม่งเลื่อยแม่งลุมไม่มีนโปไอ้เหี้ย มีนโป โอ้ย อร่อย
โอ้ยโอ้ย
ข้างข้างข้าง
ทำไงดีนะอ้าวทำไงดีนะ มีของ Infinity อ่ะ
อ้าว เจอคนเนี้ย
แม่งไม่จากไอ้นี่แคนน้องแคนแน่เลย โคตรหาทุกคน
เจอ เจอ
อุ้ยใครมาทำอะไรวะ
เจอคน ไอ้ซีโอมาเป็น โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไอ้ซีมันเป็น
เออ
โคตรโหดแม่ง
ปืนโหดไอ้น้อง
เดี๋ยวละไอ้ซีมันเป็น
ไอซีบแรมเหมอไอ้สัตว์
โอ้ ย
เข้าใจหมดตรงไหนไอ้รูปแบบที่มันต้องเล่นแบบผมหน่อย
ว้าว
เราดูนะเราดูนะ
ว้า ไอ้ปืนที่นี่นี่หว่าที่แม่ง reload นานๆไหนฮะในเกมแล้วสเกมมึงอะแม่งโคตรเฮียเลยโอ้ยเฮีย บาย
ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้ ย
บอย
กระตุกเว้ย
โอ้ยหลังกู
บอยเชี่ย เจ็ดบา ปาระเบิดใส่เลยเฮีย
แก
เอาไหมอ่ะ
กินเลยอร่อย
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ เชี่ยลอย สเกลอ่ะสเกล เอาไหมเอ้า
อืม
ตาย โอ้ยเย็ดลูกทุกคนเมตาของมาละ
โอ้โดนเรียกมาโอ้ทำได้ว่ะ
แล้วเมตาก็มาแล้วไง
โดนโดนโดน
ดาบเลือดนี่มันใช้ไงวะเรามันถือ
เฮ้ยไม่บอกเว้ย
โอ้ยแล้วมาแล้ว
อยากรู้ปะล่ะสัตว์อยากรู้ปะล่ะ
นั่นแหละกูยิง
เอาปืนสปาย
โดนเลย
เอาปืนสปายไม่ดี
มาแล้วไอ้เหี้ยเจอเลยแรงเงี้ย
ปืนสปาย
ถ้าคิริโตะกูเจอกูในภาคกันเกลออนไลน์ก็ลองอ่ะเฮีย
อุ้ย
เย็ดแม่
โอ้ มาเล่นกู
ชินอนที่ทุกคนรู้จักก็คือกูเองแหละเฮีย
โอ้โหแล้ววะ
ชินอนในน้องเอ้ย
เฮ้ยจัดการจัดการจัดการเฮ้ยจัดการอย่าเพิ่งยิง
ชินอนเนี่ยชินอนในสัตว์ชินอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้จัดการอย่าเพิ่งยิง
ชินอนกูคือชินอนเว้ยเฮียลงก่อนเฮีย กันเกลออนไลน์น้อง
เก้า
สอยแม่ง <laughs> สอยแม่งสอยแม่งกากอากาศเฮีย
เยี่ยโดนโก
ว้าวชินอน ชินอน เอาด่านนี้ไว้ด่านเอ้ยด่านบ้านเว้ย
คลาสสิกเนี่ยบะฮือ นั่นแหละ
เสียงไม่อาจจะกากหน่อยนะครับ เฮ้ยเกมแม่งพิมพ์ easy ไปโคตรเฮีย
เดี๋ยวต้องใช้ยากด้วยอ่ะ
ฉายาเอ้ยไม่มีฉายาด้วยเหรอดูดิ
มีมันมาความการจริง
มันคืออะไรวะ
เอ้ยเดี๋ยวลองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปขอลองใส่ก่อนลองพิมพ์ดูดิ
ไอเกมโดนกูแน่ไอ้เนี่ย
ว้า
กีวีดี กีวีดีใส่เลย
อะไรอ่ะของกูคือ Overlord เว้ยอ่ะ
เออใช้เอาล่อเด้อกูอยากเห็นควายมันสามารถปรับได้เลยจริงอ่ะ
ไม่เชื่อโอ้ย
You're next.
มันคือคนต่อไป
นี่
พูดมากพูดมากเหรอพูดจะพูดมากเหรอ
เร็วก็ได้
จริงๆพูดอิมพุทอะเขาเดินมาใส่หน้าหนาวนี่แหละแค่เขาไม่ได้ลักลอบหรอกแค่
ได้จริงมึงมาตัวก็
ได้
เขียวกูอยู่บ้านเขียวกูอยู่บ้านเขียวกูอยู่บ้านเขียว
ไม่รู้อะไม่รู้
You're next.
เฮ้ย อาจารย์มาเทวาโบลากา
ว้าว ว้า
อาจารย์มาเทวาอ่ะ
ลอยเลยเฮีย
อาจารย์มาเทวา อาจารย์มาเทวาอ่ะ
ปืนเฮียนี่แหละ
ยอดเนี่ย อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้มาโหลากากูยังอยู่เออเอาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนโหด
โอ้ละกา
ปืนกระจอกไอ้เหี้ย
เจอแล้ว
เฮ้ย
โยนดิ
<laughs>
ย่าไปข้ามโหระกาดิ
ค่าอะไร
ไปข้ามโหระกาดิโหระกา
ชาร์จปืนแล้วโอ้ย แสดงคุยอะไร เฮ้ยสกิปปี้
เฮ้ยนี่
ไอสัตว์ใหญ่ละ อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเออน่ะ
เอ้ยเอ้า ว้า
เกีย
ข้างอะไรอ่ะ
โอ้
วันเดี๋ยวสู้เปล่าสัตว์สู้อะไรอ่ะสู้อะไรสัตว์
แข่งอีพีเนี่ย
เฮ้ยเอฟเคเหรอ
โอ้โหปืน
ถ้าไปข้าม
อ๋อ
เอามาอะไรโอ้ยขากระแปดเนี่ยเดี๋ยวดู
เฮ้ยขากระแบดเฮ้ยเฮีย
อ้าวกูแน่กูโดนแล้ว
นี่นะ
ฮีโร่เหรอเย็ด ว่า หอกไลเด
เออจะตายไงจะกูอะ
หอกไลเด
ก็มีโอเค
เอีย ลากูลากูเอ้ยอีเมลเอ้ยเอ้ยกระชับปูเหรอเอ้ยกระชับปูเหรอสัตว์ดี
ก็มีโอเคเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
We need recon. Send the flyover.
Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles.
ผมพลาดละ
ไม่ทันไม่ทันแน่จริงอยู่ตรงไหน
Advised, advanced UAV is bingo fuel.
กระจอกไอ้ เหี้ย
Returning to base.
เอาไปแล้ว
แม่งหมดคู่เลยอะ
เฮ้ยไอ้พี่ก้าวมาต่อยกูดิกูได้แค่นี้
มาดิกูเด็กช่างอะเอาล่ะ ช่างกดเอาไอ้ช่างกดแพ้ เอาตายเลยไงช่างกดโดนยิง เฮ้ย
อะไรอ่ะมึงจะ ตัวตีแน่เราตีฟาดหน้าแน่ อาชีวะดีละ เดี๋ยวผมว่า มีเจอได้อ่ะ
หัวใจมัน
เอาไงอ่ะ สมัยอ่ะสมัยเหมือนกันเลยอ่ะที่มึงกาด
เออ
อ้าวเฮียมึงได้นะเกม แสดงว่ายิงไม่โดนไอ้ก้าอยู่ดีอะ
โอ้ มองไม่เห็นเนี่ย ไม่รู้ว่าแสงเนี่ยว่าแบบตามมาจริงก็ตายไปแล้วเลย โอ้ ไอ้ไม่แข็งก็ เล่นเนี่ย
ผมกระตุกมากมือถือ
เฮ้ย
ช้า
ทุกคนผมคือแชมเบอร์เว้ย You do want to play let's play
โอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮีย แม่งร้องไห้แล้วเนี่ย ไอ้ข้างเลยอะไม่เป็นแบบกูเลยอะตอนที่กูเล่นกระชับปูนเนี่ย
แก แล้ว
มึงเชื่อป่ะมันจะมีคนเดินออกมาติดกับดัก ไอ้ก้ารอเฮ้ย ไม่ติดว่ะ
หลุดได้เนี่ย กูว่ามันแก ตายอยู่
ตามไว้ทันเดตามไว้ทันเด
อย่าหลักผมไฟมองไฟ ผม
โอ้ย โอ้ย พี่ผมรู้แล้วพี่
เฮีย AshinaCH เขาเก็บไว้นี่แหละจำไว้ คุยอะไรสัตว์ฮะ
มันวิ่งตายเหรอวะไอ้
เวลา เดี๋ยว
เฮ้ย yellow
โอ้มันกระตุกมากไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหหนีก่อน
เดี๋ยวมึง
อะไรสัตว์เฮีย
แต่คน
คือวางกับดักเฮียผมยังไม่ตายทุกคน
แต่ว่ามันก็จะ ว่าจะฟัง ของใหม่แน่เลย ไอ้อันติเมทคิวเมื่อกี้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำหัวเหมือนนอนเลยทุกอย่างอะ โอ้ย โดนหน้าหลัง
ผมมาได้ตรงมุมไอ้แค่อยากรู้ไม่คิดเคยแล้วไม่ติดวะ
ทำไมกูไม่ได้คนกระจอกวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโฟเดนเพื่อน
กูให้รถชนก่อนเนี่ยกูจะโอ้รถชนกูไม่ตายอีก จะชอบไปไหน
ออกมาไม่ก็ตายอ่ะ
อันติเมทคิวมันคือเหี้ยอะไรวะแม่งมันยังไม่ทันใจเลย
ไม่รู้เหมือนกันเลย
วางให้อ่ะกด F อ่ะ
ไอ้เหี้ย ตกใจไอ้สัตว์
มีมาดิ
โอ้โหเหี้ย ไม่ลุมกูเหี้ยมันลุมกู
ไปแล้วอยู่ ลูกเป็น
เฮ้ยกูใส่กระจับปูนละกูไปกระจับปูนเนี่ย โอ้ยกูไปกระจับปูนกูมองไม่เห็นกูตาผ้ามัวไอ้สัตว์
ไปเถอะ
เหี้ยกระจับปูนเนี่ยกระจับปูน
โอ้กูตกกูตก ข้างข้าง
ตาตาตากูตากู
มันเป็นพวกแก
ไปแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
กระจับปูน
ควันดำเลยเด็กควันดำ
เพราะว่ากระจับปูนเขาเป็นโจรสลัดนะเว้ยเขาใช้ปืนกันเนี่ย กระจับปูนเขาเป็นโจรสลัดเขาใช้ปืนกันนะมึงรู้เปล่าเนี่ย
กูได้สติของมาใหม่ไว้
นะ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  เกมเนี่ยนะเกม
แต่แม่ก็เป็นแบบเหมือนมิเตอร์
เอาควายแล้วไง จะโมโหแล้ว
โอ้โหกระจับปูนกูตาย
เนี่ยวางแถบมาแล้วรอมาแล้วกดระเบิดอะมิเตอร์
ไม่เชื่อเว้ย
มิเตอร์ไอ้นี่ ลุง บอกแล้วเนี่ย
เฮียแม่งมีคนที่ปาระเบิดนี่หว่าแบบเดียวกูเลยอะ
อ้าวไปแล้วเนี่ยตาย
ไฟเดอร์ ไฟเดอร์ ไฟเดอร์
หมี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 
ไฟเดอร์
ไป
ฮ่าไฟเดอร์หัวไม่เจ็บหรอกเว้ย
ไอ้ไฟระเบิดไฟระเบิด
ด่านนี้แล้วกันด่านนี้ได้ง่ายสุดละ
ไม่ได้
เอาด่านนี้ก็ได้อะ เอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ตีเขาไม่โดนไฟระเบิด
แต่ไม่ตายเว้ย
ไปไปไปโอ้ยกระตุก
โยนโจกโยนเนี่ย
โอ้กระตุกมาก
ไอ้สัตว์กูชักแม็กอยู่
โยโซ่โยเจ
เฮ้ยไม่ใช้ AK ว่ะเนี่ย
มันดอกยังมันดอกยังมันดอกนะหาไม่ใช่ยังมันดอก
เดี๋ยวกูโชว์ให้ดูว่า Vandal มันเป็นไง
ไม่ใช่เอแต่นี่คือมันดอก
หมาที่ยังแรงอยู่อาศัยกูกลางปาระเบิดอย่างเดียวนะ
อดีต beta tester งั้นเหรอ อย่าเอาฉันไปรวมกับพวกกระจอกงอกง่อยแบบนั้นได้ไหม
โยโซ่ โยเจ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้กูอะไรมันคริโตะเลยฮะ
เดี๋ยว มี
กูปาระเบิดไม่โดนใครเหรอแฮร์รี่พอตเตอร์
โยโซ่โยเจ
มึงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอไอ้สัตว์
เนี่ย
ไม่โดนได้ไงวะปากลางอากาศ
อยู่ดีศพไม่ลอยไปโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เจ็ดแม่
โอ้ ไม่ยิงกูเดียวตายเนี่ย
อะไร
ไอ้โบ้เนี่ยไม่ได้การไม่ได้อีโบ้เลยล่ะ
อีโบไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วกูเป็นกาชาปูยังไงอ่ะ อ้าวแล้วกูไม่ได้ใช้แบบใช้โหดมากเลยแล้วใครจะสู้กูได้เงี้ย
เออ
แล้วใครจะสู้กูได้ในระยะ
ปวดงานไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยว
มึงอะบ่นนะสัตว์
พอดี พอดี
มึงปาระเบิดแหละ
จิ้ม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  โอ้ยตายอ่ะ
ก็มึงลืมบอกว่าจอห์นโดมันแขนสั้นไหนอะ
ตัวนี้อะไร อ้าวเราไม่ได้เดี๋ยวโดนอะไรอ่ะ
โอ้ย
กู
ไม่
โยน
เห็นได้ครั้งเลยแล้วมึงก็โดนตบมือควายเลยแล้วก็ร้อง
ตัวนี้เรากูโยน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพูดมากว่ะ
กูกำลังเห็นคนควายกำลังไล่ตีคนอื่นโง่ๆอยู่
พูดมากว่ะไอ้เหี้ยก็ยิงแม่งเลยอะ
ถ้ามัน เรื่องราคาสูงนะ
ใส่เกาะ
โอ้ยโดนหลังเข้าเว้ย
ไม่หลังหรือไม่ข้าง
หัวยิงเราอ่ะ
เนี่ยหลังก่อนหน้านี้ก็ตายอ่ะ
หัวยิงได้ไหมอ่ะกู
เหี้ยอะไรสัตว์
ไม่ใช่ค่าร้ายกูเป็นตายอะไรอ่ะ
ที่ข้ามึงแก่คนแม่งปัญญาอ่อนดี
ไม่ใช่ค่าร้ายกูเป็นตาย
อ๋อ เฮ้ยอย่า
ค่าร้าย
จะคาดผู้ร้ายผู้มีสไตล์อะ
ไม่ใช่ค่าร้ายกูเป็นตายอ่ะ
มาดิไหนตาย
มันได้
ตาคะกู
ร้ายกูเป็นตายอ่ะ ไม่ไม่ ไม่ใช่ปืนเนี่ย
เจ็ดแม่
ไอ้ตอกตีมันสู้ไม่ไหวแล้วเว้ย
ซิดมาสู้ไหวไหม
ตีมันสู้ปืนไม่ได้เนี่ยลากมาเนี่ย เนี่ยวันนี้มาลากกูตาย วันนี้เนี่ย
กูตีกันทุกได้วะ
โอ้ ย อ้าว โยโย่
มาแล้วทุกคนผมมาละ
They all so dead.
แป๊บเดียวเรา แล้วนะ
They all so
เรื่องกูเจอเป้าหมายก็
They all so dead.
ว้าวกูเจอเป้าหมาย
They all so dead. เก้า พี่เก้าพี่เรามาดูนี่ดิผมได้ของมาผมได้ของมา
ไม่ดู
ของมา
ไม่ดู
เหี้ย
มาทำนั้น เนี่ย อยู่ไหนวะไอคนบ้าดาบอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยตายเฮียกูได้10 kill พอดีเลยเฮ้ย
ไป
กูกำลังจะได้10 kill พอดีเลยอ่ะ ไอสัตว์นี่ meta vision ก่อนเย็ดแม่
โอ้แม่คนเดีย
ไอเกม meta vision ก่อนน้องพี่ขอ meta vision ก่อน
มันกระต่ายแม่หนาวมันหรอ ไม่ติดไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ว่า skill ในมือถือใช้ไม่ได้ เลยเจอเกมนี้ ที่เม็ดยูคุ้งอ่ะ
เฮียนี่
เดี๋ยวกูได้ปวดนะพี่
โอ้แม่งผมมาวางระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมวะทำไมไม่ระเบิด
I am the bone of my sword ไอ้โฟโฟไม่ได้โฟโฟ
ไป
เฮีย กูคนไอ้มึงโจ๊กโอเวอร์ยศเดชใช่ป่ะกูคือ ฟินิกตัวจริงเว้ย ไอเกมไอสัตว์มีติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยแม่
เดี๋ยว เอาตกตายหาเลย
จะตายอ่ะเดี๋ยวเก้า ผมขอไม่ต้องไปใช่กับพี่
เขามองก่อน
เออ ultimate คิวกูอยู่ไหน
เก้าไม่ใช่อ่ะ กูใช้มันเก้าไม่ใช่ไม่ได้
ยังไม่ถึงใช้ไม่ได้เลย
ใช้มันเก้าไม่ใช่ไม่ได้
แล้วไม่ถึงมันใช้ไม่ได้กูโง่อยู่
ใช้ได้
อันนี้คือการทำให้คนอื่นมองไม่เห็นเนี่ย
ปืนคุยอะไรวะน่
ดีกว่าเอาดีกว่า
โอ้
เข้าใจแล้ว
กูหนีไปเรื่อยๆดีกว่า
หนีไปก็ไม่พ้นหรอก
เชื่อว่าวีสักพักมันจะมีคนเหยียบระเบิดตายหาเลย
มึงหนีไปก็ไม่พ้นหรอกเว้ยอ่ะ
ว่ามีคนเหยียบระเบิดตายหา
ไม่มีดอกแน่
ไปอ่ะ
เอาไปดูกันนะ
พูดมากชิบหาย
อ่านได้ ดีดี
กูบอกแล้ว ยังไงไม่มีคนเหยียบระเบิดตายหาเว้ย
พูดมากชิบหายเลยมึงเนี่ยฮะ
เยอะแบบเยอะ โดนล็อกแล้วเนี่ย
โอ้ เชียนันเดียวตายสัตว์โคตรเหี้ยเลย
ล็อกมาแล้วล็อกมาแล้วอ้าวหายไปล็อกมาแล้ว
ไอ้ตัว
กูเยอะแล้วไอ้เยอะเต็ม โยบอย
ฆ่าตัวตายกัน
โอ้ย เอ้ยกูดูมาหน้ากูดูมาหน้ากูไม่เห็น
เดินถังใส่หัว
โอ้ย
ชำระล้างบาป
โอ้ยน่ารักนี่
ระเบิดเลย
ฆ่าตัวตายก่อน
โอ้ยเราหักเลยอะ เอาแล้วก็ได้ของโหดไง
เฮ้ยอีก1 นาทีนะเว้ยทุกคนตอนนี้ผมมีอะไรให้ดู
ไม่สุด เดี๋ยวได้ของที่โหดที่สุดเอง
เฮ้ยของใหม่กูอยู่ไหนขอดูก่อนไหน มือถือแหลกไอ้เหี้ย
โอ้ยแหลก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 
หยุดดีกันก่อนได้ไหมเนี่ยมือถือแหลก ไอ้กล่องเก่าล้วนๆเลยสัตว์
โย
ขอดูกล่องใหม่ อันนี้มีกล่องใหม่
ในเกมจากค่าย Project Moon นี่หว่าไอ้ตัวละครนะ
ยอดนี่
ไม่มีเลยวะ
ได้แบบยอมเลยอะ
ตะกี้ก็อยากได้น่ะไอ้ของนั่นน่ะไอ้รถถังน่ะ
เนี่ยเต็มเลย ไม่มีเลย
เฮ้ยมันปีนไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวยังไม่จบนะครับ คลิปนี้ยาวคลิปนี้ยาว
ตอนที่มันน้อย
แต่ก่อนคลิปยาวมากตอนนี้คลิปเริ่มลดลงมาแล้วมัน ไม่สนุกไง
พี่ก้าวผมได้ของใหม่แต่ว่ามันต้องการของได้ไหม
22 วิเฮียเดี๋ยวรอตาหน้าได้เล่นแน่
ไม่มีอะไรเขามาของใหม่
เลมปัสเอ้ยไม่ใช่เลมปัสเอีย
ไปเข้าไปเด็กเนาะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เลมปัสอันนี้เป็นจากค่ายโปรเจกต์มูน
เออเล่นไปเหมือนกันเนี่ย
เลมปัสที่อะไรฝาก
ไอ้ปืนขาวดำไหนไอ้เนี่ยใช่ไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ ไม่ใช่เลมปัสไม่ใช่เลมปัส
เหี้ย
ไม่ใช่เลมปัสนี่เลมปัสเป็นนี่เลมปัสเป็นปืนสีเสื้อไม่ใช่เหรอ มั่วนั่นแหละมั่ว มั่วชิบหายเลยดูดิทุกคนแม่งมั่วชิบหายเลยฮะ เลมปัสมันเป็นปืนสีเสื้อเว้ยไอ้น้อง ในขณะนั้นแหละตอนนี้เป็นปาร์ตี้ โอ้แย่ละ
กล่องอะก็กล่องเล่นได้แต่ในของไม่ มีส่วนใหญ่เป็นกล่องเล่นได้แต่ในของ
วันนี้เป็นปาร์ตี้ฮะปาร์ตี้ airdrop
ไงนั่นโอเพ่น เล่นได้แต่ในคอม
เกมนี้มันเล่นแต่ได้แต่ในคอมเว้ย
อะไรมันก็เล่นได้แต่ในคอมมันเล่นได้แต่เล่นในมือถือได้
มันง่ายกว่า โอ้ยทุกคนสิ่งที่ผมอยากได้ไม่มีเลย จะได้รถถัง เฮ้ยใครเจอรถถังบ้างวะไอ้หน้าไอ้ขาวๆอ่ะ
ไอ้ดาบที่มันทับก่อนไอ้ดาบที่มันจ้องๆกันนี่คือไอ้นี่ใช่ปะ
โกงจัดเลยอ่ะ
ไอ้คนนั้นแหละไม่ เกลียดแต่ที่นี่เหรอด่านนี้นี่แม่งโคตรแม่ง ตาม มีคนตามหานี่จริง ไอ้ บินเลย ไอ้แม่งหาย ไปไหน ไปไหน ใหม่ใหม่ใหม่ ยังวางเดี๋ยวบิน
<laughs> ทำไรเกม ไหนฮะ
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เหี้ยเดี๋ยววิ่ง
ว้า
อยู่ไหน โอ้กระตุกมาก ยังไง ที่อะไรเนี่ยอ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วเนี่ย
ครับทีนี้เราก็จบไปกันแล้วนะครับ กับเกม Random Mic ใน Roblox นะครับ ทีนี้ โอ้โหแล้วดูตัวกูเต้นนี่เฮีย ครับเนี้ยก็จบแล้วครับลาก่อน